สวัสดีเช้าวันพุธที่สามสิบเมษายน หกแปดนะครับ นี่ ชุด ตัวดำตัวนี้นะครับตัวเมียตัวดำตัวนี้เป็นชั้นหลานแดงคิวบานะครับ ผมเอาลูกแดงคิวบาแม่อานนท์นะครับตัวผู้นะครับมาผสมกับสายเยียเขียวยมทูตนะครับ ก็ได้มาหลายตัวนะครับแบ่งแบ่งไปตอนนี้เหลือแค่สองตัวนะครับตัวนั้นอยู่ในนู้นนะครับกกไข่อยู่ในนู้นนะครับ เป็น เป็นไก่พร้อมไข่แล้วนะครับเป็นไข่พร้อมไข่เอาไปก็ผสมได้เลย ไข่ชุดแรกผ่านไปแล้วนะครับ ก็ ใครอยากได้นะครับ พร้อมแบ่งนะครับก็แบ่งเป็นคู่นะครับมีตัวเมียอีกตัวหนึ่งเป็นลูก เจ้าสาลมหลวงนะครับปืนลมมหานครบวกกับลูกสาวแดง เอ็น สิบหก มหานครเสือดำสังเวียนแตกนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่าย ตัวด้านในให้ดูนะครับ ลอยประมาณสัก โลสี่โลห้านะครับ แต่ หุ่นรูปร่างสวยนะครับ สายแม่เขาเป็นเยียเขียวยมทูตนะครับเยียเขียวยมทูตเป็นไก่พม่าบ้าตีนะครับ มีลำหนักลำโค่นนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายตัวด้านในให้ดูนะครับ ครับ อีกตัวก็เป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น สายเลือดมหานครนะครับพ่อเป็น ปืนลม มหานครนะครับ พ่อเป็นปืนลมมหานคร สายแม่เป็น ลูกสาวแดง เอ็น สิบหก นะครับของปอพวินฟาร์มแดง เอ็น สิบหก มหานครเสือดำสังเวียนแตกนะครับ ผมเก็บไว้ตัวนึงนะครับตอนนี้ไข่ได้สี่ฟองแล้วนะครับ ตอนนี้ไข่ผสมมะดำได้สี่ฟองแล้วนะครับ ใครอยากได้ก็ เดี๋ยวแบ่งแพ็คไข่ไปให้ด้วยนะครับ แพ็คไข่ไปให้เขา ได้นะครับเดี๋ยวแพ็คไข่ให้ได้ อ่า คู่นี้นะครับคู่นี้ผมแบ่ง <coughs> สองใบเทาพร้อมส่งนะครับใครอยากได้ก็ทักมานะครับสองใบเทาพร้อมส่งนะครับ สายเลือดดีๆนะครับอีกตัวหนึ่งตัวดำเป็น สายเลือดแดงคิวบานะครับตัวนี้เป็นสายเลือดมหานครนะครับทั้งสายพ่อสายแม่นะครับมีสายเลือดมหานครนะครับติดอยู่นะครับ ไข่ละสี่ฟองนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นไก่พร้อมไข่ทั้งคู่นะครับ เอาไปก็ ตัวนี้ก็สามารถเอาเอาไปไข่ต่อได้เลยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ประมาณ สองสาม อาทิตย์ก็กลับมาไข่แล้วนะครับ ผสมมะดำนะครับไข่ ไข่สี่ฟองนะครับฟองเอ่อไข่ใบแรกนี่ผม เอ่อเอาออกไปแล้วนะครับเหลือเหลือไข่แค่สามฟองนะครับ เดี๋ยว อีดูไข่เขานะครับเป็นไข่ชุดแรกนะครับถ้าจะเอาก็ผมก็จะแพ็คไปให้นะครับเนี่ย ไข่สามฟองแล้วนะครับ ไก่สาวพร้อมไข่สายเลือดดีๆนะครับ สายเลือด แดงคิวบากับมหานครนะครับ แดง เอ สิบหก มหานครเสือดำสังเวียนแตกนะครับแม่ของเขานะครับ ส่วนสายพ่อก็เป็นปืนลม ปืนลมมหานครนะครับปืนลมก็ ให้ลูกเก่งนะครับ มีทั้งปืนลมเล็กแล้วก็เจ้าถุงเงินนะครับที่อยู่กับทาง ซุ้มกำนันแจ้นะครับ นี่ครับ ก็ ฝาก ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็วันนี้ ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม